หมักไม่มีอะไรมากครับ ฝาเขียวพอ
เก็บไว้ก่อน
เอ่อลงทุนเฉพาะปลาหมึกเนี่ยห้าร้อยแปดสิบบาท ขายได้ประมาณหกร้อยกว่าบาท กำไรไหม <laughs> เขาขายกันได้ยังไง three two one อุ้ยเบิ้ลเลยเหรอโอ้โหของจริงอ่ะ
อยู่กันปะเนี่ย
อ่ะดูครับ
คนสองช้อนอ่ะ
A few moments later.
เอ้ยมีคนยืนไม่อยู่แล้วอะมันเป็นยังไงอาการ
เฮ้ยเรียก พี่ตั้มเรียกรถโรงพยาบาลเลยไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เด็กตกปลา
เฮ้ยไอ้เปาสูงขึ้นแล้วเหรอ ไปทำอะไรมา
เสือรองเท้า
อ๋อใส่รองเท้า <laughs> โอ้สูงเลยพี่หมิวแล้วนะ ไม่รู้ว่าปันจะสูงตามหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าหมิวจะสูงขึ้นไหม <laughs> ไม่น่าจะสูงกว่านี้แล้วใช่ไหม
เลยค่ะ
อ่ะ อ่ะวันนี้มาหาผลงานกันแต่ว่าหมิวถืออะไรมา
หมึกค่ะนวดหมึก
อ่าซื้อมาเกือบสองกิโลนะครับวันนี้ให้พี่หมิวเป็นเชฟแล้วกันแล้วสองคนนี้หาผลงานหน่อยนะไม่รู้ว่าใครจะแบกใครนะครับวันนี้ที่นี่ล่าสุดมาเนี่ยเจอแต่ตะเพียนไม่รู้ปลานิลไปไหนหมดนะครับแต่วันนี้เราเจอปลาหมึกแน่นอน อ่ะโอเค อันนี้สดไหมเนี่ย
สดค่ะ
อันนี้กิโลเท่าไหร่
สามร้อยค่ะ
แถวบ้านเราสามร้อยนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆทะเลน่าจะถูกกว่านี้ อันนี้เป็นหนวดหมึกเล็กเดี๋ยวเราจะล้างด้วยเกลือแล้วก็หมักด้วยฝาเขียวแค่นั้นพอแล้วก็ซื้อน้ำจิ้มมาแล้วซีฟู้ด
มาก ตรงนี้อร่อยสุด
เสียบไม้ดีไหม ใช่เหรออร่อยเหรอ
ไม่รู้
มันแล้วแต่คนชอบอ่ะอันนี้คือตามันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่พี่ชอบกินหนวดตรงนี้ หนวดเล็กๆอ่ะ
ผมชอบกินตรงนี้
อืม ขนมปังโคโค่ไผ่เขียวสูตรใหม่ของพวกเรานะครับเหมือนเดิม
อะไรเนี่ย
หกหนึ่ง โอ้โหอันนี้ใส่แฟบหรือเปล่าฟองฟอดเลย
ใส่เกลือค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ล้างด้วยเกลือแล้วขยี้ขยี้ขยี้
อือหือ นึกว่าซักผ้า อันนี้เราต้องรีบล้างหน่อยใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้น
เค็มเคยลองแล้วแป๊บเดียวเค็มเลย
น่าจะสดจริงๆเนาะ ยังมีความใสอยู่
เบาเบาเบา เบาก่อนเบาก่อนผมนี่
อาจารย์เปาสอนปั้น สอนปั้นหรือว่าหลอกให้เด็กปั้น
ถอนปั้น
<laughs>
ก็มันปั้นก้อนหน่อยเดียวอะแค่เนี้ย
เออ แหมหมักไม่มีอะไรมากครับ ฝาเขียวพอ
เก็บไว้ก่อน
โอ้โหมีอะไรนะมันมันยาวขนาดนั้นนะ
อะไรหมอว่า
อื้อหือ อันนี้ไม้เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบโอเค เหมือนปลาจะยังไม่เข้าเลยไม่ขึ้นไม่อะไรเลยวันนี้ อันนี้เสียบไม้เสียบหมดแล้ว ได้ประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดไม้
ยี่สิบเอ็ดไม้ขายไม้ละ สามสิบบาทนะครับเอ่อลงทุนเฉพาะปลาหมึกเนี่ยห้าร้อยแปดสิบบาท ขายได้ประมาณหกร้อยกว่าบาท กำไรไหม <laughs> เขาขายกันได้ยังไง ไม่เวลาเขาไปขายใช่ไหมเขาซื้อมาทีละเท่าไหร่ร้อยสองร้อยกิโลใช่ไหมราคามันไม่ใช่สามร้อยหรอก เผลอๆร้อยกว่าบาทเท่านั้น อืมเขาซื้อเป็นลังโฟมอะไรอย่างงี้มา แม่ค้าครับเอาหมึกสิบไม้ครับ
ได้ค่ะ รอแป๊บ
สั่งสองเจ้าหมดแล้วปิดร้าน เปิดเก้าโมงปิดเก้าโมงสิบ อันนี้เราไม่ได้ใส่สีเลยเนาะถ้าตามร้านนี่เขาจะใส่สีออกเหลืองๆหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เราใช้หมึกสดจริงๆไม่ต้องไปอำพรางสีอะไรมากมาย
ไปทำกินเอง
อืม
โอ้ยร้อน
ช่ำๆ อะไรเล่นอะไรกันเนอะเฮ้ย แข่งกันโยนขวดเหรอโอ้โหเห็นพี่เปามูลหลายรอบแล้ว
เอ้ยของสองรอบแล้ว ของผมไปสองรอบแล้ว
อ่าไหนไหนโชว์โชว์ดิปัน โอ้โห
เอ้ยวันนี้ด้วยกันไง
สุกยัง
อืมใช้สิทธิ์คน ทำนะฮะชิมก่อน
สุกแล้วมั้ง อื้อหือกรุบกรุบ
ล่ะ
ใช่ค่ะ
สุกยัง
แล้ว
แล้วกินร้อนๆนะ
หืม อร่อย
พอดีป่ะ เวลามันอยู่บนไม้มันก็จะได้ฟิลอีกแบบนะ อารมณ์แบบซื้อซื้อตามร้านนะ อืม พี่ลองกินแล้วหมึกโคตรอร่อย ไม้ละห้าสิบก็ซื้อแต่ว่าใครโยนตั้งก่อนได้กินอีกคนนึงอด <laughs> เอ้ยเรียบร้อยเอาติดไม้เอาไปชิมซิฝีมือพี่หมิวเป็นไงไปเร็ว
อันนี้ไง
ลองชิมเปล่าๆก่อนดิ
อันนี้เลย
บอกให้ทำใจไว้ก่อนมันมันมันจะเค็มๆน้ำเกลือหน่อยอ่ะไปฮึบ
ไม่รู้ว่า
กินกินหมดดี
อืม เป็นไง
รอดแล้ว
หวานเจี๊ยบกรึบกรึบเลยเมื่อกี้พี่กินแล้วอร่อยจริง อืมกลับไป เฮ้ยกินได้ไงเปา <laughs> โกงน้อง
เติมก่อน
ทนไม่ไหวกันแล้วฮะ เป็นไง
อร่อยครับ
มันจะเผ็ดๆหน่อยนะแต่ว่ามันครบรสอะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด แล้วก็หมึกสดๆไม่มีความคาวเลยอร่อยไหมเปา ตอนนี้ย่างย่างแบบกรึบกรึบกรึบนะจะไม่ได้ย่างแบบแห้งมาก
กรุบเลย
อืมตอนนี้ก็เหลือแค่ปลานะฮะ ถึงว่านะเขาขายกิโลละสามร้อย มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ครับ
หน้าแดงร้อนเหงื่อแตกเลยนะ
<laughs> ร้อนอยู่ครับ
นี่ดูพี่เปานี่เก็บทรงจัด
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่โถ
แต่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 ว่าแต่ว่าเมื่อก่อนอะยอมรับว่าเผ็ด
โอ้ ย เปล่าแข่งกินเผ็ดไหมล่ะ
ได้มาสิครับ
เด็กช้า
เอ้ย
กินอะไรดีอะ
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
น้ำพริกน้ำจิ้มเพียวๆครับ
คนละหนึ่งขวด
แม่หนึ่งช้อนครับหนึ่งช้อน
<laughs> ช้อนเดียวเหรอ
ครับ
เอาไหมอ่ะ
สองช้อนไปเลย
อ้าวโอเค
โอเค
โอ้โอเค
โอเค
เดี๋ยวรู้เรื่อง อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับที่เหลือนะครับ ยังไงเปา three two one อุ้ยเบิ้ลเลยเหรอโอ้ของจริงอ่ะ
อยู่กันปะเนี่ย
อ่ะดูครับ
คนสองช้อนอ่ะ
A few moments later.
เห็นไหม
มันก็เหมือนกินน้ำจิ้มเปล่าๆอ่ะ
ก็ประมาณนั้น
อืม
นี่
ก็ประมาณนั้น
ได้เหงื่อออกอยู่ดิ
ซูมครับใครมีอาการเราจะเราจะซูมฮะ
นี่
<laughs> ไหนเปล่ามองกล้องสิเฮ้ยจมูกเริ่มแดงแล้วนะ <laughs> ไม่มีใครตอบเลยวะ
ถ้าเปายังไม่แพ้ก็เอาอีกช้อน
เอ้เด็กท้าเด็กท้าหูชา
เรียบร้อย
เฮ้ยนี่คนจริง
เฮ้ย เอาดีๆแสบตูดนะขี้อ่ะ อืม
อืม จับจับไป
อืม
เป็นเนื้อเนื้อไงเบ้
ก็มันไม่เผ็ดอ่ะ
เอ้ยไม่เผ็ดเอาอีกคนละขวดไหม
โอ้โหคนละขวดเดี๋ยวแสบคอยนะ
แบบนี้
ทำหน้าเหมือนชิว นี่ครับขนาดเราเอาขนมปังแผ่นนะฮะโยนทิ้งไว้สองแผ่นนะครับอยู่เหมือนเดิมเป๊ะไม่มีปลาเล็กปลาน้อยเข้ามากินเลยอ่ะ โอ้โหจากสมัยก่อนนะลงกินทุกไม้นะครับ ไม่รู้ตอนนี้มันยังไง เอ้ยมีคนยืนไม่อยู่แล้วอ่ะมันเป็นยังไงอาการ
เอ้ยเรียก พี่ตั้มเรียกรถโรงพยาบาลเลยไม่ไหวแล้ว
<laughs> อะโถเรานึกว่าจะเก็บทรงดี มันเป็นยังไง
แข่งยืนมาแข่งยืนได้อะ
อิ่ม
มันอิ่มแสบท้องป่ะ อ๋อ
แม่แข่งยืนได้ชนะเนี่ย
อิ่มน้ำเหรอ
ใช่
น้ำผสมพริกอะ
<laughs> โอ้โห ดีๆทั้งนั้นที่พี่เปาทำให้
น้อง
นี่อะไร
น้องน้องเขาอยากทำ
ใช่เหรอ
มันมัน
ไม่ใช่อ่ะ
มันมันเป็นแท็กทู
โอ้โห
ล้างไม่ออกสรุป
ออก
ติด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  เอ้ย
เอ๊
เอ้
โอ้โห
ยได้ว่ะ
อันนี้ยันอะไรหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อเป่า
หลวงพ่อเปาวัดอะไร
วัดพระแกะ
อะไร
เหมือนพระแก
อย่างคำผวนนี่ตอนนี้คล่องยัง
คล่องครับ
คล่องแล้วเหรอ อะไรนะ
แขะเป็นซอ
นั่นไงว่าแล้ว
อะไรอ่ะ
มันขอเป็นแฟนไง
แฮนแน่พี่เปาขอเป็นแฟนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
มั่วซั่วไปหมดเลยตอนนี้
โม่แกงนะ โม่แกง
อย่างปลาตะเพียน
เปลี่ยนตะพา
อ่าปลานิล
ปินนา
ปลาช่อน
ป้อนชา
ปลาชะโด
โปชดา
อุ้ย
ไม่ใช่
เร็วนะ
โปชดาเหรอ
ใช้ได้นะจินดามณี
จินดีมานา
เอ้ย อย่างกำแพงแสนไปทางไหนนะ
โอ้อะไรยากอะ นู้น
ทางนู้นตอบเลยดีกว่า เป็นไง
ไม่มีต่อเลย
เอ้ยอะไรเนี่ย
มันเงียบมากอะ
เออ เดี๋ยวเราอ่อยทิ้งไว้แล้วกันวันนี้
เงียบผิดปกติ วิทน้ำจับแห้งเลย
ไหนเมื่อมันไม่กินดีนักเราก็ต้องอ่อยให้มันเข้านะฮะ นี่อย่างนี้เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสักสองวันมาเจอกันน่าจะเข้า อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับแต่ละคนน่าจะปวดท้องกันสุดๆละ อ่ะคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืม
ปันไม่แบกเลยวะ
เอฟ ซี จะด่าไหมเนี่ยไม่มีปลาให้ดูอะไรเอาสิบนาทีขึ้นมา
ให้ดูพวกเรากินปลาหมึก